แน่นอนครับว่าการแข่งขันในวันนี้เป็นการแข่งขันโดยการสนับสนุนจากบริษัทแกรมมี่โกลด์นะครับ
ครับผมนะฮะ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติจากบริษัทแกรมมี่โกลด์ทั้งหมด 3 ท่านครับ
ครับผม
ท่านแรกครับคุณชูชัยครับต้องบอกว่าผลงานไม่ธรรมดาครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นผลงานที่ฮิตติดหูใครหลายๆคนครับ
ครับผม
มีผลงานในการเรียบเรียงการเขียนเนื้อร้องเพลงให้กับศิลปินมากมายครับ
โอ้โหนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นบีน้ำทิพย์ครับแอมสวรักษ์
อ่ะฮะ ครับ
ใหม่เจริญปุระ
โอ้โห
นาวินต้า
รู้จักกันดีโอ้โห
บี้เดอะสตาร์ครับอาเดอะสตาร์แล้วก็เหล่าตระกูลเดอะสตาร์ทั้งหมดครับ
ใช่ ครับผม
เพราะว่าท่านนี้นะครับทำงานในกลุ่มของป๊อปร็อกวัยรุ่นแล้วก็ถูกดึงตัวเข้ามาที่แกรมมี่โกลด์แล้วก็เริ่มต้นที่พีเสดิร์ดครับ
ครับ โอ้โหนะฮะ โอ้พี่เสดิร์ดนะครับเพลงอะไรครับ
ครับเข้าไปเรียบเรียงเพลงสาวสาวกระโปรงเหียน
สาวส่งเหียน
มือนี้ไปเรียนแล้วบอ
เออ เออ
แล้วก็
จักไปบ่ฮู
หลายๆชุดนะครับไม่ว่าจะเป็นจีหอยนะฮะ
ครับ จีหอย
ขอโทษที่ลืมบ่ได้
โลโล
ครับแล้วก็อัลบั้มล่าสุดนะครับ
รักจนไม่รู้จะรักยังไง
รักจนไม่รู้จะรัก ของพีเสดิร์ด
ครับผมนะฮะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านอาจารย์ยีนศิลาแรงครับ
ครับผมมือดังๆ
ท่านเป็น Executive Producer ของ GMM Grammy นะครับ
ครับสวดๆครับหลุบรอครับอาจารย์เท่ากันได้
อันนี้เป็นลูกหลานชาวศรีสะเกษครับบ้าน้เกิดเอาเลยนะครับ
โอ ที่ไหนครับ
ที่อำเภอราศีสไลด์ครับ
ราศีสไลด์
ท่านต่อไปครับคุณชูชัยครับ
ครับผม นะฮะท่านต่อไปครับเป็นผลงานเป็นโปรดิวเซอร์สังกัด แกรมมี่โกลด์นะครับแล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังศิลปินมากมายอย่างเช่นพี่ก๊อตจักรพันธ์
ครับ ก๊อตจักรพันธ์ครับ
ต่ายอรไทย
ครับผม
ไม้พิรมพร
ครับ
ไผ่พงศธรนะครับแล้วก็เพลงฮิตอย่างเพลงอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจแฟนของพี่นางสิริพรเวพงศ์นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ คนหน้าฮักอกหักบ่คือของไม้ไทยนะครับ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับอาจารย์ธีรพงศ์ศักดิ์แก้วครับผม
อาจารย์บอยครับโปรดิวเซอร์จาก
ครับ
GMM Grammy เช่นเดียวกันครับ
ครับฮะ
อีกท่านหนึ่งครับ
ครับ
อีกท่านหนึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ในสังกัดของแกรมมี่โกลด์เช่นเดียวกันครับ
ครับผมใครครับ
ท่านเป็นโปรดิวเซอร์งานเพลงของท่านอาจารย์เสถียรทำมือคนศรีสะเกษเราครับ
โอ้โหนะฮะ
แล้วก็มีส่วนร่วมในการทำเพลงฮิตอย่างเด้ามีไหวเบิง
ดาวอยู่เบิง
ครับ
โอ
แล้วก็
้เพลงดึงดาว
ครับไอยะเวาเล่น
ไอ้เบาเหลงของเข้าทิพย์เทียดินวันนี้จะมา
ของข้าวทิพย์ที่จะมาวันนี้ด้วย วันนี้มาครับ
กี่โมงครับ
ช่วงเย็นๆหลังจากการประกวดนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปไหน
เย็นๆอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับ อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับนะฮะ
ครับผมขอเสียงปรบมือดังๆครับให้ท่านอาจารย์เต้ยปิยวุฒิหน้าบางช้างครับ
ครับ ครับผม
ทั้ง3ท่านเป็นผู้ทรงเกียรติจากบริษัทแกรมมี่โกลด์นะครับ
ครับ ครับผม
ค่ายเพลงคุณภาพของไทยนะครับ
จะเป็นกรรมการตัดสินในวันนี้
ครับผม
ครับผมนะฮะ ครับ
ครับ
ครับผมครับผมนะฮะ
นี่แหละครับเป็นท่านคณะกรรมการที่จะ มาตัดสิน10คนสุดท้ายในวันนี้ครับ
ครับผมนะฮะ
นะครับแล้วก็เห็นกระซิบมาว่าท่านอาจารย์บอยจะให้โอวาทกับทั้ง10ท่านก่อนนะครับ
มี อะไรฝากกับนักร้องนะครับเชิญครับอาจารย์ครับผม
เราเคยฟังเบื้องหน้าแล้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียงครูเพลงเบื้องหลังบ้างว่าเสียงหล่อเหมือนกันหรือเปล่าครับ
นะครับ เชิญ ครับผม
ครับเชิญครับ
เชิญอาจารย์บอยครับ
ครับ สวัสดีครับ ชาวบ้านพี่น้องชาววัดหนองคูนะครับ แล้วก็สวัสดีเด็กๆนะครับ ยินดีมากนะครับที่วันนี้นะครับ ผมและทีมงานบริษัทแกรมมี่โกลด์นะครับได้ มาเยือนที่วัดหนองคูนี้นะครับ ได้มาร่วมงานบุญกฐินนะครับกับหลวงพี่บุญหนุนสิริคุตโตนะครับ ซึ่ง กฐินวันนี้เป็นกฐินพระราชทานด้วยนะครับอันนี้ต้องยินดีมากนะครับ ก็ สิ่งที่เราเห็นก็คือกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับที่ ชาวบ้านวัดหนองคูนะครับได้ร่วมกันจัดขึ้นนะครับ ทำให้มี การประกวดร้องเพลงการแสดง entertainer ต่างๆนะครับวันนี้ก็สนุกสนานถึงแม้แดดจะร้อนหน่อยแต่ว่าทุกคนยังเหนียวแน่นแล้วก็อยู่เป็นกำลังใจเชียร์ลูกหลานกันวันนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความชื่นชมนะครับเราต้องขอ ให้ทุกคนปรบมือให้ตัวเองด้วยครับ นะครับ ขอบคุณครับ สิ่งที่วันนี้ ครูทั้ง3ท่านนะครับ มาร่วมกันตัดสินการประกวดร้องเพลงนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้ทราบข่าวนะครับทางทีมงานได้โทรไปบอกว่าจาก20คนนะครับเราคัดเหลือ10คน วันนี้ ฮะ34คนใช่ไหมฮะคัดเหลือ10คนเพราะฉะนั้นต้องขอแสดงความยินดีกับ10คนที่เข้ารอบมาวันนี้ก่อนถือว่าทุกคนเขาเรียกว่ากลุยทางด่านแรกเข้ามาได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่า10คนนี้คือ นักร้องที่มีมาตรฐานในการร้อง ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปเป็นนักร้องอาชีพในวันข้างหน้านะครับ ซึ่ง ในเกณฑ์การตัดสินนะครับท่านพิธีกรคงแนะนำไปแล้วนะครับ ทั้งผมและอาจารย์ทั้ง3ท่านก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งที่ให้กำลังใจนะครับสำหรับรางวัลนะครับวันนี้รางวัลที่ เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือเป็นรางวัลจากบริษัทแกรมมี่โกลด์นะครับซึ่งก็ ยินดีกับคนที่จะได้ล่วงหน้าก็ถือว่าคนที่ได้รางวัลก็ถือว่า ได้โอกาสก่อน นะครับได้โอกาสมีโอกาสก่อนนะครับแต่สำหรับคนที่ ติดหรือไม่ติดในรอบต่อไปนะครับผมขอให้ถือว่านี่คือเวทีและบันไดของการแสดงออกที่หนูๆ มาร่วมกันมา ใช้กิจกรรมร่วมกัน วันนี้ไม่ใช่วันของเราวันหน้าก็เป็นวันของเราสำหรับคนที่ได้รางวัลแล้วก็ขอให้พัฒนาต่อเพื่อที่จะเป็นนักร้องอาชีพในวันข้างหน้าต่อไปนะครับผมและทีมงานก็ขอให้กำลังใจแล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับผม
คำแนะนำดีๆจากอาจารย์บอยนะครับผมนะครับ
ครับ นั่นก็เป็น ต้องบอกว่าเป็นการให้กำลังใจกับ
ครับ
ทั้ง 10 ท่านนะครับผู้เข้าประกวด ครับในวันนี้เราจะแบ่งรูปแบบการแข่งขันยังไงครับคุณชูชัยครับ
ก็เป็นรอบแรกนะครับ
ครับ
เพลงช้าทั้ง10คนร้องเพลงช้า
ครับ
นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะมีการคอมเมนต์ใช่ไหมฮะ
ก็จะคอมเมนต์
คน
ในช่วงของเพลงช้าจะคอมเมนต์ทุกท่าน
ฮะ ครับ
แล้วเราก็จะขยับมาเป็นเพลงเร็วเพลงเร็วนี่เราจะขึ้นรวด10คนเลยแล้วก็คอมเมนต์ในช่วงท้ายอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ครับ โอ้ 10 คนเลย ครับผมนะฮะนี่คือกำหนดการนะครับต่อไปหลังจากนี้นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวช่วงนี้ โอ้โห
ฮะไฟแรงไฟแรง
ไฟแรง
ขยับมานิดนึงเดี๋ยวสัญญาณไม่ดีฮะ
ครับ โอเคครับ
ครับ
ทดสอบครับ
ครับ หันไปด้านหน้าครับด้านหน้าสัญญาณไม่ดี
ครับ ครับผม
ฮะ
ให้ทางผู้เข้าประกวดทั้ง10ท่านได้ลงไปพักผ่อนด้านล่างก่อนนะครับแล้วก็
ครับ ครับผม
ทราบว่าทุกท่านคงจะทราบลำดับการแข่งขันแล้วที่จับสลากการแข่งขันนะครับเชิญครับเชิญพักด้านล่างนะครับ
ครับผมนะฮะ ครับ เชิญด้านล่างเลยนะครับพักผ่อนตามอัธยาศัยนิดนึงนะครับ
ครับ
เตรียมตัววอร์มเสียงไปก็แล้วแต่นะฮะตามเดียสองท่าน
ต้องวอร์มครับช่วงนี้ นะครับ เอาละครับในช่วงแรก ของเพลงช้านะครับ
ครับ เพลงช้า
ท่านแรกคุณพัชรีโพโสภานะครับแล้วก็ตามด้วยเด็กหญิงสุภาวดีบัลลังก์มีเด็กหญิงด้วยนะฮะ
ครับ
โอ้โหสุดยอดมากนายชัชรินบัวลาด
คุณ ชัชรินทร์บัวลาด
ครับผม
นะครับแล้วก็คุณวราพรคำเคน
ครับคุณสุดารัตน์เพชรจันศรีครับ
เพชรแล้วก็คุณเด็กหญิงเด็กหญิงชยดาจันทศิลา
ครับ คุณสุนารีกิ่งของครับ
กิ่งของกิ่งทองกิ่งของ
กิ่งทอง
กิ่งของนะฮะ
ครับ
แล้วก็คุณสันติราชไพรป่า
ครับผม
แล้วก็คุณกุล
ณภัทร
ณพัฒน์ลาลุน
ครับสุดท้ายคุณสุขสันต์จันแจ่มครับ
นะครับ ครับผมนะฮะ
มีทั้งผู้ชายผู้หญิง คลุกเคล้าปะปนกันไป
ปะปนกันไปหลากหลายอารมณ์นะครับวันนี้
ทั้งรุ่นใหญ่ทั้งรุ่นเล็ก
ใครจะเป็นยังไงบ้างติดตามนะครับเดี๋ยวเพิ่งหนีไปไหนวันนี้
ครับ ครับ
แน่นอนนะครับ
เดี๋ยวช่วงแรกนี่เราซอฟต์ๆก่อนเพราะว่าเป็นเพลงช้า
ครับ ฮะ
นะครับแล้วก็ทุกท่านจะได้รับฟังคอมเมนต์จากท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติจากแกรมมี่โกลด์ทั้ง3ท่านเลยนะครับ
ครับผมนะฮะ
แล้วก็เพลงเร็วเราค่อยรวดยาวทีเดียวแล้ววันนี้อย่าลืมนะครับอย่าเพิ่งไปไหนเพราะว่าข้าวทิพย์ธิดาดินกำลังเดินทางมาที่นี่
ใช่นะครับ อายะเบาเล่น
อย่าเว้าเล่น
ไม่ได้บนรักแต่หัวใจหมดแรง
ครับโอ้เยอะเลย
แล้วก็หลายๆงานเพลงนะครับ
ครับ
เดี๋ยวได้ฟังกันแน่นอนสักประมาณเย็นๆนี้
ครับ
นะครับผมนะฮะช่วงนี้ปล่อยเลยไหมครับ
ครับ